วัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 พบพ้อกันมื้อนี้วันแรงงานจ้า อาจจะเป็นมื้อหยุดพักผ่อนหลายๆ คนเนาะค่ะ ลมฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงจ้า แต่ว่าพัดอากาศฮ้อนๆ เข้ามาหาโตเฮาคือเก่า เอาค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ ทางใดก็เม้นใต้คลิปมาว่าฮ้อนคือกัน ฮ้อนคือกันจ้ะ ฝนบ่ตก ได้ยินข่าวว่าฝนสิตกเร็วๆ นี่ล่ะพี่น้อง จักสิตกบ่ตกจ้ะ กะรอฟังเบิ่งเนาะ เพิ่นว่าวันที่ 3 พายุสิเข้าพะนะ ขอแต่ฝนเด้อ บ่ขอลมจ้า เอา คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขมาฝากมาต้อนค่ะ เลขออกแล้วมื้ออื่นเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด ก็แรงงานเลขบ่ออกจ้า คลิปนี้เป็นเลขเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรเด้อพี่น้อง เม็ดเดียวโตเดียวแข็งๆ เพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นตัวเลขเจ้าของรีสอร์ทเม็ดเดียวแข็งๆ แล้วก็ตัวเลข FC จากสุรินทร์เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวล่างคือกันจ้ะ แต่เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะ บ่เป็นหยังจ้า ได้ตัวเลขมาก็ให้สาวบ้านนามานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังคือเก่า หรือว่าผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่อง ผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่งกะ สามารถหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน ทักไอดีไลน์มาได้ส่วนตัวจ้า ขึ้นอยู่นี่เป็นไอดีไลน์ QR code สาวบ้านนาเนาะค่ะ ทักทายมาได้จ้ะ FC แฟนช่องขอมาหลายหลาย ตัวเลขคนฝันแม่นๆ 560 ขอมาหลายคักค่ะ รอเด้อจ้า รอมื้ออื่นค่ะ โค้งสุดท้ายคือวันที่ 2 เนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิตามให้จ้ะ มื้อนี้สาวบ้านนาไปหาเพิ่น หาจั่งใดก็บ่พ้อ จักเพิ่นไปไสพี่น้องจ้า กะรอฟังค่ะ ก็คือมื้ออื่นเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระจ้ะ เพิ่นอาจจะฝันก็ได้เนาะ แต่ยังบ่ได้เด้อค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่รอความฝันเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของคนฝันแม่นๆ 560 กดติดตามไว้ รอฟังไว้จ้ะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้อง ไปเบิ่งเลขเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรว่างวดนี้วันที่ 2 พฤษภาคม เม็ดเดียวตัวเดียว เพิ่นฟันให้ตัวใด ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า นี่ค่ะ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนา เลขรีสอร์ทมาแล้วเด้อครับ ว่าซั่น ด่วนๆ มาด่วนๆ เอาไปเว้าเอาเด้อพะนะ บ่เป็นหยังว่าแต่ได้ตัวเลขเนาะพี่น้อง สาวบ้านนาก็มานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังคือเก่า เพิ่นฟันให้วิ่ง 3 เลขเพิ่นส่วนมากจะมาบนเด้อพี่น้อง เป็นชุดเลขบน ฟันไปให้ที่ 3 วิ่ง 3 บน จับให้หางเดียวคือ 536 536 เม็ดเดียวโตเดียวโคโลจ้ะ ก็สิตัดให้ สาวบ้านนาสิตัดให้อยู่จ้ะ ตัดจาก 53 35 36 63 หรือ 56 65 เนาะจ้ะ เอาค่ะ เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะ พี่น้องสิได้เบิ่งให้เข้าใจ เพิ่นบ่ได้ให้มา งวดก่อนเพิ่นก็บ่ได้ให้เด้อจ้ะ งวดก่อนพุ้นก็บ่ได้ให้ งวดนี้เพิ่นเพิ่งได้ให้มา ก็คือบ่มีสถิติงวดเก่าให้เบิ่งเด้อจ้ะ มีแต่งวดนี้เพิ่นปล่อยมานี่จ้ะ เอาค่ะ เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดๆ จ้า ค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้ะ สำหรับตัวเลขรีสอร์ท เลขเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรจ้ะ ในงวดวันที่ 2 นี่เพิ่นฟันให้เด้อค่ะ เลขเพิ่นจะมาบนอย่างเดียว ฟันไปที่ 3 จ้ะ สามตัวเม็ดเดียว 536 แต่เพิ่นให้ตัดเล่น เพิ่นบ่ได้ตัดให้ แต่สาวบ้านนาตัดให้แยกให้แบบนี้เด้อค่ะ 53 56 และ 36 พี่น้อง 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ลองกลับหัวไว้นำแน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่ว่ามีทุนหลายจ้ะ แต่ว่าถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็ใส่ตามนี้ล่ะ คันมักก็ค่อยจัด แต่ว่าเลข 3 เพิ่นให้มาตัวเดียวเม็ดเดียว ผู้ใดมีเลขบนวิ่งบนแม่นๆ มาจับใส่กันก็ได้เนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่มาฝากมาต้อนจ้า สำหรับแนวทาง แคปหน้าจอจ้า เป็นตัวเลข FC ทางสุรินทร์เนาะค่ะ ที่ส่งมาให้สาวบ้านนาโค้งสุดท้ายค่ะ อันนี้ต่องวดจ้ะ เดี๋ยวสิเบิ่งโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ สวัสดีสาวบ้านนาโค้งสุดท้ายสองหาง เพิ่นว่าจ้ะ วัดดวงไปเลยในงวดวันที่ 2 นี่ เพิ่นให้โค้งสุดท้ายสองหางพี่น้อง เพิ่นให้บนนี่ จัดไปเลยคือ 0880 พี่น้อง 0880 มาบน ล่างนี่คือ 69 เน้นล่างกันบน 69 ตัวเดียวโคโล เอาแบบง่ายๆ กระชับไม่ซับซ้อน คือบนไปที่ 08 ล่างไปที่ 69 เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจน หางเดียวฟันไปเลย เพิ่นว่าแม่นๆ รวยๆ เนาะค่ะ ผู้ใดงบน้อยฟันไปตัวเดียวคือ 08 เด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ FC ทางสุรินทร์เนาะค่ะ ที่นำมาฝากมาต้อน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาสิไปจดใส่กระดาษให้จ้า เพิ่นปล่อยมาต่องวดพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้คือต่องวดเด้อค่ะ ให้เบิ่งต่องวด เดี๋ยวสิให้เบิ่งโค้งสุดท้ายจ้ะ จ้า ตัวเลขโค้งสุดท้าย FC สุรินทร์เม็ดเดียว สาวบ้านนากลับให้ซื่อๆ จ้า เพราะว่าต้องซื้อไปกลับเนาะ แม่นว่าตัวเดียวก็ได้จ้า เพิ่นให้บนเม็ดเดียวคือ 0880 ค่ะ สำหรับเลขล่าง 6996 เด้อพี่น้อง 6996 เลขคือสิออกสูงแท้เนาะค่ะ เลขตัวนี้สิบ่อั้นซะบ่นี่ เลขติดเก้านี่สิซื้อบ่ได้เด้จ้ะ ส่วนมาก เอาพิจารณาค่ะ สำหรับโค้งสุดท้าย อันนี้เอามาเปรียบเทียบเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปล่อยต่องวด เป็นงวดแรกค่ะ ที่ FC ทางสุรินทร์เพิ่นได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนทางสาวบ้านนากะพิจารณาเบิ่งค่ะ ก็ถือว่าเลขบ่หลายจ้ะ เพิ่นกลับไปกลับมาซื่อๆ ผู้ใดมักต่องวดก็ตามนั้นเลยจ้ะ ต่องวดเพิ่นก็ให้ 8008 4884 3003 และ 34 อันนี้คือต่องวดจ้ะ สำหรับโค้งสุดท้ายก็บนเพิ่นให้ 0880 เม็ดเดียว แล้วก็ล่างให้ 6996 เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง เลขงามอยู่จ้ะ แต่ว่างวดนี้ก็ว่า 0 มาแฮงเด้อค่ะ 0 กับ 9 นี่มาแฮงอยู่ หลายอาจารย์ก็ให้ 0 เลขติด 0 เนาะค่ะ หลายอาจารย์ก็ให้ 9 อย่าทิ้ง 9 เพิ่นว่า เอาพิจารณาเบิ่งค่ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องจ๋า ก็ได้ยินได้ฟังแล้วเนาะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ลมแฮงแต่ว่าเป็นลมฮ้อน ต้นกล้วยตายเบิด หดจั่งใดก็บ่อยู่ค่ะ ฮ้อนหลายอากาศ เอาดูแลสุขภาพจ้ะ ก็ได้ยินข่าวว่าฝนก็สิตกแล้วล่ะ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดค่ะ อาจจะเป็นพายุ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะพี่น้องจ้า อากาศร้อนๆ อย่าออกแดดเด้อค่ะ เพราะว่าคนเป็นฮีทสโตรกหลายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง เป็นสองอาจารย์ค่ะ คลิปแรก ต้นคลิปเป็นเลขทางเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรค่ะ แล้วก็เอฟซีสุรินทร์ค่ะ ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้แบ่งปันตัวเลขให้ทางเอฟซีแฟนช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนค่ะ เป็นงวดแรกของเอฟซีสุรินทร์เด้อ ที่เพิ่นนำมาฝากมาต้อน เดินดีเพิ่นก็เลยนำมาฝาก สำหรับเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยก็เลขเพิ่นเดินดีคือกัน เลขวิ่งเพิ่นนี่แม่น เอาค่ะ ผู้ใดอยากติดต่อสาวบ้านนาโดยตรงก็นั่นล่ะค่ะ QR code ID LINE อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาต้อนเลยจ้า เอาคลิปนี้ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 สาวบ้านนาก็ขอพี่น้องแฟนช่องเอฟซีสู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ